สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนวันนี้เรามาแก้ปัญหาที่หลายคนเจอกันนั่นคือทำไมจองโรงแรมเที่ยวไทยคนละครึ่งไม่ได้ เชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอข้อความแบบนี้ใช่ไหมคะผู้ใช้สิทธิ์ยังไม่ยืนยันตัวตนผ่านทาง ThaiID แล้วก็งงว่าต้องทำยังไง วันนี้จะมาสอนวิธีแก้ปัญหานี้แบบละเอียดใน 5 ขั้นตอนง่ายๆ ที่ใครก็ทำได้ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า เพราะรัฐบาลต้องการความปลอดภัยในการใช้สิทธิ์ เพื่อป้องกันการใช้สิทธิ์ผิดหรือการทุจริต ดังนั้นการยืนยันตัวตนผ่าน ThaiID จึงเป็นขั้นตอนที่จำเป็นค่ะต้องยืนยันตัวตน เอาละ มาดูวิธีแก้ปัญหากันเลย ขั้นตอนที่ 1 เปิดแอป AmazingThailand ขั้นตอนแรกให้เราเปิดแอป AmazingThailand ขึ้นมา แล้วกดล็อกอินด้วยเบอร์โทรหรือข้อมูลที่เราใช้สมัครไว้ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เข้าสู่เมนูบัญชีผู้ใช้ หลังจากล็อกอินแล้วให้มองหาไอคอนรูปคน หรือเมนูบัญชีของฉัน แล้วกดเข้าไปค่ะ ขั้นตอนที่ 3 กดยืนยันตัวตน ThaiID ขั้นตอนสำคัญ ตรงนี้สำคัญมากค่ะ หาเมนูยืนยันตัวตน หรือ ThaiID Verification แล้วกดเข้าไป ระบบจะเชื่อมโยงไปยังแอป ThaiID ให้เราทำการยืนยันตัวตนค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ทำการจองโรงแรม เมื่อยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราสามารถเข้าไปจองโรงแรมได้ตามปกติ เลือกโรงแรมที่ต้องการ เลือกวันที่แล้วกดจองค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ชำระเงินและเก็บใบเสร็จ สุดท้ายทำการชำระเงินตามจำนวนที่ระบบคำนวณให้ราคาห้องหารครึ่ง แล้วอย่าลืมต้องเก็บใบเสร็จการจ่ายเงินไว้นำเสนอที่โรงแรมด้วยนะคะ เป็นไงบ้างค่ะ ง่ายไหม 5 ขั้นตอนนี้จะช่วยแก้ปัญหาการยืนยันตัวตนให้เราได้ค่ะ ทิปเพิ่มเติม ถ้ายังติดปัญหาหรือแอป ThaiID ไม่ทำงาน ลองรีสตาร์ทแอป หรือลงใหม่ดูนะคะ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆ เรื่องการท่องเที่ยวค่ะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติม เม้นมาได้เลย จะตอบทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ สวัสดีค่ะ